นี้ที่ท่านได้มานะครับส่งสการของคุณแม่ ครับ ท่านขึ้นทางด้านทิศตะวันออกนะครับลงทางด้าน ทิศเหนือทิศใต้นะครับถ้าสะดวกที่จะทิศเอียงนะลูกทั้งสองทิศทางเลยนะครับ เรียบร้อย ครับแขกทุกท่านที่มาให้ท่านขึ้นไปท่านไปรับเองนะครับไม่ให้คนอื่นรับนะครับท่านได้ไปแล้วให้ท่านเก็บไว้ให้ดีกันแล้วกันนะครับเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะไม่ใช่ว่า โอกาสหายากนะครับเพราะฉะนั้นท่านมาวันนี้ก็ให้แล้วก็หลานน้อยทั้ง4คนด้วยนะครับที่ ฟ้อนนะครับ ให้ขึ้นไปวางนะครับ ที่ท่านจะได้เป็นของที่ ดีๆหายากนะลูกนะวางนะวาง หายากนะครับ แล้วนะครับ ปัญญาเก็บไว้ลูกเลี้ยงเทศไว้ลูก เดี๋ยวลูกมาเราต้องเป็นหาพ่อเลยเดี๋ยวท่านประหลัดเพิ่งกลับนะครับ หาพ่อนิดหนึ่งลูก เทศนะหาพ่อก่อนปัญญาเขาจะมาหาพ่อเดี๋ยวท่านจบ